มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว ได้ยินไหมนะ ทดสอบ ทดสอบ วันนี้ไลฟ์ด้วยเทคโนโลยี ไฮเทคโนโลยีอีกแล้วนะคะ ก็ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่จิ๊บมาใน ลักษณะของ ไม่ได้ใช้กล้องใหญ่ แต่ใช้กล้องของเครื่องเลย เครื่องคอมเลย มาแล้ว มาแล้ว โห มีมาแล้ว1ไลค์นะคะ โอ้ น้องหนู สวัสดีค่ะ น้องหนูมาแล้วนะคะ สวัสดีจ้า ดีใจ ดีใจ ที่น้องหนูมาเป็นคนแรกเลยนะคะ ได้ยินเสียงสัตว์บอ แล้วก็มีเพลงบอ พี่จิ๊บบอกบ่ฮู้ว่าเพลงมันขึ้นบ่จ้า <laughs> มื้อนี้มาค่ำอีกแล้ว โอ้โห ว่าจะมา สองทุ่มครึ่ง อันนี้กลายเป็นเวลา สามทุ่มสิบสามนาทีเลยอะ 2113 เนาะ โอ้ my goodness โอ้ วันนี้มาแป๊บเดียวนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่ใช่ไหม พรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ วันอาสาฬหบูชานะคะ แล้วต่อเนื่องด้วยวันเข้าพรรษา ก็ดีใจ ดีใจ ก็พรุ่งนี้ก็จะพากัน เห็นภาพสวยๆ เข้าวัดเข้าวากันนะคะ ใครที่จะเข้าวัดเข้าวาก็คงจะได้ใส่ชุดผ้าถุงสวยๆเนาะ พรุ่งนี้พี่จิ๊บไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ใส่ผ้าถุงสวยๆไหม ผ้าถุงน้องหนูตัดไม่ได้ <laughs> เสียงชัดเนาะ 14 ล้านคนมาแล้ว โอ้ น้องพรบุญมาก็มาแล้ว โอ้ย เสียงชัด เสียงชัด เสียงชัดมากเลย ดีใจ ดีใจนะคะ น้องจันซุกสบายดีจ้า น้องเก๋เก๋สวัสดีค่ะ คุณลตีสบายดีจ้า คุณลตีกับยูสีเกตเนาะ น้องพรบุญมาก็มาแล้วนะคะ เห็นแล้วค่ะ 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 ลืมคลิก คลิก คลิกนะคะ วันนี้พี่จิ๊บก็มาบึดเดี่ยวเด้อ มาบึดเดี่ยว เพราะว่าเดี๋ยว วันนี้ก็จะมีเรียนในกลุ่มของ One Year อีกสักครั้งหนึ่งอะนะคะ ก็จะ เข้าไปเรียนใน Zoom เนาะ ช่วงนี้ในเรื่องของ โอ้โห ผมอาจจะมันๆนิดนึงนะคะ ขอจัด ทางมันก็จะแบบว่า ทำทางให้แบบให้เราสับสนนิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้กล้องใหญ่เนาะ วันนี้ก็มี part ที่จะส่งมาให้ต่ออีกหลายคน แล้วก็ที่ทาง แอดมินนะคะ ก็คงจะแจ้งน้องๆกันไปแล้วเรื่องของการที่ส่ง part มาแล้วก็มาถึงพี่จิ๊บภายในเนี้ยอาทิตย์เนี้ย เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์น่ะ ถ้าจันทร์คือบ้านพี่จิ๊บน่ะ ไปรษณีย์อะค่ะ เขาจะนำจ่ายวันหยุดอยู่เนาะ ถ้ามาถึงพี่จิ๊บวันจันทร์ก็สามารถที่จะ ไปต่อให้ได้วันพฤหัสนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ คือพรุ่งนี้ คือวันอาสาฬหบูชาจะเป็นวันหยุดราชการเนาะ วันเข้าพรรษาก็เป็นวันหยุด แล้วก็กลายเป็นว่าวันหยุดช่วงเนี้ยมันมาติดเสาร์อาทิตย์ มันก็จะกลายเป็นวันหยุดชดเชยอาทิตย์หน้าไปนะคะ เสาร์จันทร์อังคาร แล้วก็พุธเป็นวันพระราชสมภพ หรือว่าเป็นวันเกิดรัชกาลที่ 10 ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของประเทศไทยเนาะ พี่จิ๊บก็มาประกาศให้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว เพราะว่ารู้เลยว่า น้องๆหลายคนน่ะจะ วีซ่าหมดช่วงเนี้ยในเวลาของ ปลายเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็จะตรงกับวันหยุดยาว เราก็มาบอกให้ฟังนานแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มาฟังหรือฟังไม่ทันช่วงเวลาที่พี่จิ๊บประกาศไปเนาะ แล้วก็ในโพสต์บางทีพี่จิ๊บก็เขียนไป แต่ว่าน้องๆหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ทันอ่านนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะเสียค่ามีค่าปรับแค่วันเดียวนะคะ ว่ายังไงพี่จิ๊บจะ ทำให้ ทันภายใน 29 นะคะ เราจะยื่นให้ได้ 29 เนาะ มุกมาแล
แม่พี่โฮมไล่หนูออกจากห้อง
้ว
มามาลูกมา
ตอนหนูเล่นนี้
โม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 นี่โมโม
หนูอย่ามาเล่นอย่างนี้ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ค่ะลูก
แม่ไลฟ์สดอยู่
ไม่ได้ค่ะลูก
แม่ไลฟ์สดอยู่
แม่จ๋าทำไม
จ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
หนูมาทางขวาแล้วทำไมกล้องมันมาทางซ้าย
มันมาพัก กล้องมันสลับให้
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วแม่ไลฟ์สดอยู่
สุดหล่อของแม่มาแล้วเอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะมาแป๊บเดียวเนาะ แต่ว่ายังมายืนยันว่าต่อได้นะคะ ส่งมาต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามากันในราคาใน2คนพี่จิ๊บก็จะให้ราคาพิเศษก็ทักมานะคะ หลายๆคนก็มาแล้ว ทักมาแล้วนะคะ แล้วก็ส่งมา ส่วนใหญ่ที่จะ มาถึงช้าหน่อยก็จะอยู่ในบริเวณแถบของ ในกรุงเทพที่มีการติดเยอะๆอะค่ะ แล้วก็นนทบุรีมั้ง ถ้าพี่จิ๊บจำไม่ผิดนะ ปากเกร็ดนนทบุรีแถวอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนที่แจ้งส่งมาก็ยังมาไม่ถึงนะคะ ก็จะแต่ว่าส่งตัวเลข tracking มาพี่จิ๊บเช็คเลขแล้วก็ ยังไงก็คงจะมาถึงภายในเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็คงจะต่อให้ได้เสียงเบาเหรอคะ เสียงพี่จิ๊บเบาปะจ้า โอ้ เสียงเบาใช่ไหม เพราะว่าพี่จิ๊บใช้ไมค์หรือเปล่า เบาไหมคะ กระซิบ กระซิบไหม พี่จิ๊บกระซิบเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> น้องหนูเสียงเบาเหรอคะ โถโถโถ เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ เดี๋ยวยังไงพี่จิ๊บก็มาบึดเดียว มาแป๊บเดียว เพราะว่าอยากจะมาพบปะพูดคุยแล้วก็มาให้กำลังใจกันเนาะ ใครนะ เพจไหนหรือว่าข่าวอะไรจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ พี่จิ๊บจะไม่พูดถึงข่าวที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ เรื่องของต่างๆนานาในประเทศไทย และก็สปป.ลาวหรือแม้กระทั่งทั่วโลกนะ แต่ว่าพี่จิ๊บเป็นคนที่โลกสวยนะคะ มองทุกสิ่งทุกอย่างไปในทางบวก ทั้งนั้นเลยนะคะ คุณนิลาบนนะคะ สวัสดีจ้า ก็มาแล้วนะคะน้องเก๋คนสวยก็มาแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงพี่จิ๊บจะต่อให้น้องเก๋คนสวยไปอีก1ปีนะคะทำได้ทำได้ทำไปเพื่ออะไรนะคะสบายดีจ้าได้เข้ามาเบิ้งนานแล้วเป็นประจะอ๋อยดีใจดีใจนะคะชื่อน้องอะไรพี่จิ๊บจำไม่ได้ คุ้นหน้าอยู่นะคะแต่จำชื่อไม่ได้ค่ะเพราะว่าชื่อเฟซน้องก็จะไม่ได้แจ้งชื่อใช่ไหมคะน้องละตีสวยอยู่จ้าขอบคุณนะคะคุณละตีนะคุณน้อยน้อยจันทรังสีสวัสดีจ้าน้องดาวอนพรหมลีใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่จิ๊บไม่ค่อยได้ดูเลยคิดถึงคิดถึงใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้หรือวันไหนๆก็มาให้กำลังใจกันเนาะสบายดีจ้าน้องโยวาด้วยนะคะน้องนิดาสวัสดีค่ะน้องนิดาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ทางเพชรบูรณ์เราก็สบายๆเนาะช่วงนี้อากาศก็น่าจะดีหน่อยเพราะว่า ฝนตกแล้วอากาศจะเหมือนกับเย็นๆหน่อยใช่ไหมคะน้องพรประเสริฐสวัสดีค่ะติดตามอยู่ฝั่งลาวอู้น่ารักจังเลยค่ะขอให้คนทางฝั่งลาวนะคะอยู่กันอย่างมีความสุขเพราะว่าทางนู้นก็จะได้รับวัคซีนที่น่าจะ เยอะแล้วนะคะอาจจะไม่ทั่วถึงกันก็แต่ก็ยังได้รับเนาะน้องบัก พรำเหรอคะบักหำใช่ไหมคะอยากจดทะเบียนครับเปิดโควิดสิไปหาอยู่หนองคายเด้อได้เลยจ้าน้องบักหำพออีหล่าโอ้ยซื้อเฟซนี่ก็คือมีทั้งลูกสาวและลูกชายแน่ๆเลยใช่ไหมบักหำพออีหล่า <laughs> งงเอาเป็นว่านะคะใครที่ยังจะส่ง ต่อเอกสารมาก็ส่งมาต่อได้นะคะแล้วก็มีน้องๆแจ้งไปอาจจะต้องได้มีการปรับวัน1วันนะคะยังไงพี่จิ๊บจะทำให้น้องได้ ยื่นให้ได้ทันวันที่29นะคะถ้าใครหมด30ก็ยังโอเคอยู่เพราะว่าจะมีบางคนที่หมด30แล้วก็มีหลายคนเนาะบอกว่า เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะหมดวันที่20เมื่อ2เดือนที่แล้วหมด29พฤษภาใช่ไหมคะก็เข้าใจว่าจะหมด29กรกฎาคมซึ่งมันไม่ใช่นะคะอย่าง เขาจะนับกัน60วันเนาะเขาจะนับเป็นระยะเวลา60วัน ก็เดือนพฤษภามี31วันเดือนมิถุนามี30วันแล้วก็นับมาให้มันครบ60วันก็จะมาเจอวันที่28กรกฎาคมซึ่งมันเป็นวันหยุดพอดีนะคะเอาเป็นว่าหลายๆคนก็ส่งมาให้พี่จิ๊บแล้วล่ะก็รอบนี้จะมีคนต่อเยอะเลยแล้วก็คนที่ไม่เคยต่อพี่จิ๊บก็ส่งมาให้พี่จิ๊บต่อให้ใหม่เลยก็อันนี้ต่อได้อยู่แล้วมีหลายคนนะเล่าให้พี่จิ๊บฟังว่าไปเคยมาต่อกับพี่จิ๊บแล้วแล้วก็เปลี่ยนเจ้าไปต่อกับที่อื่นแล้วกลายเป็นว่าเขาคิดค่าเปลี่ยนเจ้าหรือค่าเปลี่ยนที่ต่อค่ะเพิ่มอีก 1,000 บาทกลายเป็นว่าแทนที่จะได้ไปในราคาถูกลงกับพี่จิ๊บอีกประมาณ 200-300 นี่แหละค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าต้องไปจ่ายเพิ่มอีก 1,000 บาทอะไรเงี้ยอันนี้ก็ลองดูนะคะแต่ของพี่จิ๊บเนี่ยถ้าใครเปลี่ยนเจ้าไม่เคยมาต่อกับพี่จิ๊บเลยแล้วก็มาต่อกับพี่จิ๊บครั้งแรกก็ราคา นี้เลยนะคะ ไม่ได้คิดเพิ่ม แต่ว่าต้องดูว่าเป็นช่วงเวลาที่โดนปรับไหมแค่นั้นแหละค่ะ ถ้าไม่โดนปรับก็โอเค แต่ถ้าโดนปรับนะคะ ก็ต้องยอมจ่ายไป เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้จะทำยังไงช่วยแล้วนะคะ นอกจากว่ากันใบเสร็จก็น่าจะกันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหยุดยาว 3 วันเลยอะ ถ้ามันหยุดแบบไม่ได้หยุดยาวแบบต่อเนื่องกัน อันนั้นก็น่าจะว่ากันช่วยเหลือกันได้อะเนาะ เอาเป็นว่าต่อไปก็คงต้องช่วยกันดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนาะ แจ้งเตือนแต่หาแต่ขึ้นบ่จ้า น้องน้อยหนารัศมีก็มาแล้วเนาะ วันนี้ไปฟังผลมาแล้วใช่ไหมคะ น้องโยวาเป็นยังไงเนาะ ใช่จ้ะ เพชรบูรณ์ฝนตกทุกวันเลยใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ น้องรัศมี พี่จิ๊บคนสวัสดีค่ะ เพื่อนหนูบอกกล้าเปลี่ยนเจ้าย่อนย่านถูกบวกเพิ่มนี่แหละพี่จิ๊บ อ๋อใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเขาเองก็บอกเหมือนกันค่ะว่า เคยมาต่อกับพี่จิ๊บแล้วไปเปลี่ยนเจ้าไปทำที่อื่นก็ถูกบวกเพิ่มเรียกเพิ่มอีก 1,000 เหมือนกับเขาย้ายอะไรกันเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าของพี่จิ๊บมีเจอเหมือนกันนะที่แบบว่าช่วงที่แบบว่า เหมือน มาทำกับพี่จิ๊บแล้วเคยทำที่อื่นแล้วที่อื่นน่ะเขาไม่ได้ลิงก์ข้อมูลน่ะแล้วกลายเป็นบอกให้เขาลิงก์เขาก็ไม่ลิงก์คือมันเหมือนกับวางยากันยังไงก็ไม่รู้ถ้าเป็นเจ้าใหญ่รายโตมันจะมีเทคนิคอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าของพี่จิ๊บก็จะเป็นเจ้าเล็กๆที่แบบว่าเราก็ไม่ได้มีทริคมีอะไรกันเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ทำไปตามระบบจริงๆอันไหนทำได้ก็ทำให้อันไหนทำไม่ได้ก็ไม่ทำจริงๆนะคะอันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าหลายๆที่ก็มีแบบเยอะเลยนะคะช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ เราก็ต้องเข้าใจอะเนาะว่าเขาเป็นแบบนี้จริงๆและก็ถ้าเราอยากอยู่ต่อนะก็ต้องทำไปตามระบบถ้าจะอย่างของน้องขวัญตาที่อยู่ขอนแก่นเนาะน้องขวัญตาน้องดอกแก้วน้องอะไรที่อยู่ขอนแก่นหรือน้องแอร์พิลาลมที่อยู่โคราชหรือใครๆที่อยู่โคราชนะคะตม.โคราชเขาก็จะอย่างของน้องน้อยหน่าก็เหมือนกันนะคะตม.โคราชอะไรเงี้ยเขาก็จะใจดีแล้วก็ต่อให้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากมากก็ไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรขอให้เข้าในหลักเกณฑ์ก็คือมีใบรับรองของกงสุลไปแสดงให้เขาก็ต่อให้ในราคา 1,900 บาทนะคะก็ไม่มีอะไรมากหรือบางคนไม่มีใบกงสุลแล้วก็มีจ่ายเพิ่มตรงนั้นตรงนี้เขาก็มี รับแนะนำให้อยู่เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าตรงไหนต่อได้ง่ายก็ต่อกันเองและก็ไปฟังผลก็บางทีก็ไม่ต้องฟังก็ได้ใช่ไหมคะแต่บางคนก็ต้องไปฟังผลก็ต้องไปเนาะอันไหนที่เราทำเองได้เราก็ทำ เอาละพี่จิ๊บก็มีเวลาไม่ค่อยมากนะคะน้องเพชรมาแล้วออกไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมคะช่วงนี้เป็น ช่วงที่แบบว่าถ้าบอกก็คนเยอะคนติดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะน้องโยวาเรียบร้อยค่ะคนเยอะตม.เมืองทองวันนี้ได้ต่ออย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะฟังผลด้วยนะคะน้องอย่างของน้องโยวาก็เคยให้พี่จิ๊บต่อให้แล้วก็กลับไปต่อที่ตม.เมืองทองธานีแล้วก็มีค่าจ่ายค่าแจ้งที่พักเพิ่มอีก800บาทใช่ไหมคะน้องน้อยจันทรังสีบอกว่าสวัสดีค่ะของน้องหมด28เพจนี้ไว้ใจที่สุดใช่ไหมคะน้องส่งมาให้พี่จิ๊บแล้วใช่ไหมคะพี่จิ๊บคุ้นๆหน้าอยู่นะคะเอาเป็นว่า พี่ก็จะช่วยให้ข้อมูลน้องๆคนไหนมาทันก็มาทันนะคะคนไหนมาไม่ทันก็ ลองฟังย้อนหลังหรือฟังอะไรแบบมันจะมีปุ่มหนึ่งของ Facebook อ่ะถ้าอยู่ในคอมพี่จิ๊บทำได้นะก็คือมันจะเร่ง speed ได้คนไหนไม่อยากฟังแบบเว่นเวออะไรเงี้ยเยินเยินนี่ยังสินะกะอันเฮ็ดให้มัน speed เร็วๆฟังได้ก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าบางทีพี่จิ๊บก็เอาลง YouTube เนาะอันนี้ก็จะเอาลง YouTube ให้เหมือนกันนะคะใช่ค่ะเนี่ยน้องโยวาก็คือเคยให้พี่จิ๊บต่อให้แล้วก็เอาไปต่อเองก็ได้ด้วยนะคะแม่นจากโคราชบ่ยากมีใบรับรองกันแล้วโลดแม่นเนาะจ้ะเนาะเนี่ยก็หลายๆจังหวัดก็น่ารักนะคะแต่ที่ล่าสุดเนี่ยถามพี่จิ๊บมาก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกก็บอกเขาบอกว่าไม่ต่อให้อะไรเงี้ยขนาดบอกมีใบรับรองก็ไม่ต่อให้มันจริงหรือเปล่ากาญจนบุรีนะคะตม.จังหวัดกาญจนบุรีแต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนกับก่อนที่พี่จิ๊บจะเอา ประกาศมาให้ดูเนาะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วนะคะเอาเป็นว่าพี่จิ๊บคือสิต้องได้ไปอีหลีแล้วล่ะเพราะว่าพี่จิ๊บ มีเวลาอีก มีเวลาจะได้ไป ฟังเขาคุยรายละเอียดอะไรกันนะคะทางซูมเนาะอ่ะมื้ออื่นมาพ้อกันใหม่เด้อจ้า24ล้านคนเนาะก็ขอให้ทุกคน อยู่กันอย่างปลอดภัยมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะคะไม่เจ็บไม่จนมีอะไรก็ ทักถามพี่จิ๊บมาได้นะคะอันไหนที่พี่จิ๊บจะตอบได้พี่จิ๊บก็ตอบให้แต่หลายๆคู่นะคะหลายๆคนก็ถามเรื่องของการจดทะเบียนสมรสมาว่าพี่ตอนนี้ยังทำเรื่องของไทยลาวได้เหรอพี่จิ๊บก็บอกได้เลยว่าก็ยังทำได้อยู่แต่เป็นบางแขวงเท่านั้นนะคะที่ทำได้จนเสร็จแล้วก็เป็นบางคู่ที่อยู่ทางในลาวทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายอย่างเช่นหลายๆคู่เลยอยู่ที่ไซยบุรีใช่ไหมคะนครหลวงเวียงจันทร์สวรรณเขต ก็ให้พี่จิ๊บดำเนินการให้จนแล้วเสร็จแล้วก็ได้จดทะเบียนสมรสอย่างเช่นที่ล่าสุดก็จะเป็นคู่ของน้องธนดลแล้วก็คู่ของน้องสรัญญากับน้องเพชรนครใช่ไหมคะน้องเอิญน้องอ้ายแล้วก็ จะเร็วๆนี้ก็จะเป็นลูกคู่ของน้องไนซ์กับน้องโอบี้นะคะอีกคู่หนึ่งที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์ก็จะมีของน้องคำพันธ์กับน้องเก๋นะที่แขวง เวียงจันทน์นะเพราะว่าน้องๆเขาจะอยู่ในเขตของสวรรณเขตแล้วเดินทางมาสัมภาษณ์ที่เวียงจันทน์ยังไม่ได้นะคะและก็จะมีอีกหลายคู่เลยที่ไซยบุรีของน้องคำพุทธกับน้องการนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเอกสารออกมาจากแขวงแล้วพี่จิ๊บจะรีบดำเนินการให้เพื่อที่จะให้น้องได้นำใช้จดที่ในทางสปป.ลาวแล้วก็ในคู่อีกไซยบุรีอีกหลายคู่เลยนะคะทั้งน้องลำพินน้องเวียงน้องบุ๊กกี้เนาะที่รอกันอยู่ที่จะต้องทำการไปเดินเรื่องให้ได้สัมภาษณ์กันก่อนนะคะแล้วก็ล่าสุดก็ของน้องเก่งนะคะเป็นว่าไซยบุรีก็เยอะมากเลยแล้วก็มีของน้อง แฟนน้องแฮมชื่ออะไรนะน้องแฮมอยู่ที่แขวงเซกองนะคะน้องแฮมก็จะเดินทางเข้าไป ในลาวเร็วๆนี้เพราะน้องแฮมเดินทางได้เนาะแล้วก็อีกจะมีอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ของน้องแชมป์กับน้องรักนะคะเดี๋ยวยังไงก็ทางสารวันเนาะก็จะเข้าไปสัมภาษณ์ด้วยเช่นกันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้พี่จะลาไปก่อนเพียงแต่เท่านี้ขอให้หลับฝันดีมาดูกัน ตลอดนะคะช่วงนี้ก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะจ๊ะ <laughs> น้องเมษาสวัสดีค่ะน้องน้อยส่งพรุ่งนี้เหรอคะได้ค่ะได้พี่จิ๊บจะรีบส่งต่อให้เลยนะคะจะได้โดนปรับกันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำให้ได้น้องฝันดีจ้ะน้องสมเพชรนะคะน้องสมเพชรก็มาดูตลอดฝันดีนะคะน้องเมษาขอบคุณมากเลยนะคะน้องมณีวอนน้องตุ๋ยกับมาแล้วเนาะไม่เห็นโปรไฟล์แต่ไม่เป็นไรค่ะน้องโยวาฝันดีค่ะเอาเป็นว่าลาก่อนในวันนี้เนาะแล้วพรุ่งนี้พี่จิ๊บจะมาใหม่อยากจะมาเร็วกว่านี้แหละแต่ก็ <laughs> ลืมทุกทีเลย มื้ออื่นวันพระใหญ่เด้อก็อย่าลืมอันไปใส่บาตรผู้ใดบ่ใส่บาตรบ่ได้ก็สวดมนต์อยู่บ้านก็ได้เนาะทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสจิตใจผ่องใสจิตใจ เบิกบานแช่มชื่นบริสุทธิ์เท่านี้ก็ได้บุญเยอะแล้วค่ะได้บุญก็คือเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอันนั้นคือเป็นบุญของเรานะคะเอาไปแล้วค่ะ ตั้ง25 ล้านคนเนาะ23 ล้านคนไปแล้วเด้อจ้ามาพอกันใหม่มื้ออื่นเด้อสวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs>